มาค่ะเพื่อนๆคนไหนที่รอคลิปประกอบชั้นวางต้นไม้สแตนเลสสามศูนย์สี่ตัวนี้อยู่น้องมอจะพาเพื่อนๆประกอบในคลิปนี้เลยนะคะไม่ใช่น้องมดนะคะอันนี้น้องมอค่ะมีน้องมดเป็นไอดอลนะคะในชุดชั้นวางอุปกรณ์ก็จะมาครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน็อตหรือว่าพลาสติกปิดหัวท้ายนะคะมีมาครบเลยค่ะส่วนสแตนเลสกลมๆสองชิ้นนี้ก็คือตัวเสริมกลางให้แน่นนั่นเองนะคะมีพลาสติกเสริมขาสี่มุมกันน้ำให้ด้วยนะคะคือดีมากๆเลยค่ะ คลิปนี้มอมอพาเพื่อนๆประกอบชั้นวางกันเพลินๆนะคะประกอบง่ายมากๆน้ำหนักเบามากเลยนะคะเพราะว่าเป็นสแตนเลสที่ไม่หนาแล้วก็ไม่บางเกินไปค่ะผู้หญิงคนเดียวประกอบได้สบายมาก ในคลิปที่มอมอประกอบอยู่ความยาวเมตรยี่สิบความสูงสามชั้นนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้ยาวกว่านี้ก็สั่งเมตรห้าสิบได้เลยนะคะ พอเราประกอบชั้นเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้สแตนเลสกลมๆสองตัวที่เขาให้มายึดตรงรางเพื่อความแน่นหนาเลยค่ะจะมียึดสองจุดบนร่างนะคะเขาก็ทำรูมาให้เรียบร้อยแล้วเรามีหน้าที่แค่ขันน็อตอย่างเดียวเลยค่ะง่ายมากๆ แค่นี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เรามาเก็บงานนิดนึงอันนี้เป็นสิ่งที่มอมอปลื้มมากเลยค่ะเขาให้พลาสติกปิดมุมกันบาดมาด้วยนะคะเป็นพลาสติกปิดคมสแตนเลสนั่นเองค่ะสวยมากเลยค่ะสั่งไปวางผักวางกุหลาบวางต้นไม้สวยๆได้เลยนะคะ